เราก็มาถึงวัดเด่นสลีศรีเมืองแกรนนะครับ เราเข้าไปดู วัดบ้านเด่นฮะ โอ้เห็นข้างนอกก็สวยงามแล้ว
โอ้คนมานี่สิเต็มหลังเลยน่ะ
ไม่ว่า ผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย วัดก็ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยเสมอมา และในเมืองไทย นั้นมีวัดวาอาราม เป็นจำนวนมากรวมถึงวัดที่สวยงามและ น่าอัศจรรย์อีกหลายแห่ง ให้คน เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชา ครั้งนี้ จึงขอ พาทุกท่านไปชมวัดสวยงาม ที่ถือเป็นสถานอันซีน แห่งเมืองเชียงใหม่ นั่นคือวัดเด่นสลีศรีเมืองแกรน หรือวัดบ้านเด่น อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ไป เราไปติดตามชมวัดสวยอีกหนึ่งแห่งนะครับ อ๋อที่งามนะท้องฟ้าใช่ไหม
สีงามก็ล่าง
นี่ฮะ นกที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้า ในเทพนิยายก็คือนกหัสดีลิงนะครับ เป็นนกที่สวยงาม รูปหล่อที่ท่านเห็นอยู่ตรงซ้ายมือของจอนะครับ นั่นคือรูปหล่อของ ครูบาเจ้าเทือง นาคศรีโล จะขอกล่าวประวัติวัดเด่นสลีศรีเมืองแกลงสักเล็กน้อยนะครับ วัดบ้านเด่นตั้งอยู่ในตำบล อินทขิตอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนดอย เมื่อก่อนเรียกว่าวัดดอย แล้วเปลี่ยนเป็นวัดบ้านเด่นเพราะตั้งอยู่บนที่สูง บางคนเรียกว่าวัดถ้ำ เพราะ เชื่อว่าใต้พื้นบริเวณวัด มีถ้ำอยู่จริงเรียกว่าวัดถ้ำ และเป็นที่เก็บ เสาอินทขิต ของสมัยวะในสมัยก่อน นอกจาก แวดล้อม ด้วยภูมิทัศน์ที่สวยงามแล้วที่ตั้งวัดยังอยู่ใน เขตเมืองเก่าโบราณที่เรียกว่าเมืองแกน ชาวบ้านเลย เรียกชื่อวัดเต็มๆว่าวัดเด่นสลีศรีเมืองแกรง เมืองแกนเป็นต้นมา ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครูบาเจ้าเทือง นาสีโล ได้ทำการบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ ให้มีความสวยงามวิจิตร ตระการตาด้วยศิลปะสถาปัตย์ ไทยล้านนาจุดเด่นของวัดนี้อยู่ที่สิ่งปลูกสร้าง ที่มีความสวยงามจิตรการ วิจิตรการตา ซึ่งครูบาเจ้าเทือง ท่านตั้งใจว่า จะให้เป็น ศาสนสถานที่งดงามแฝงด้วยคติธรรม เป็นอุบายในการ ดึงคนเข้าวัดเพื่อขัดเกลาจิตใจให้เป็นสถานที่พักผ่อน ทางจิตใจมากกว่า การประกอบพิธีกรรมทางศาสนา โดยภายในวัดประกอบไปด้วยอุโบสถ หอไตรหอกลอง วิหารเสาอินทขิต กุฏิไม้สักทองทรงล้านนา พระวิหารพระสถูปเจดีย์ศาลาที่ประดิษฐานพระสำคัญของไทยองค์จำลอง และด้วยความที่ครูบาเจ้าเทืองเป็นผู้มีปฏิปทาได้รับความเลื่อมใส ศรัทธาจากผู้คนทั่วไป ร่วมถวายปัจจัยสมทบทุนสร้างพระพุทธศาสนสถานที่สวยงามและยิ่งใหญ่ และกลายเป็นที่รู้จักในเวลาไม่นาน จนได้รับการยกย่อง จากนักท่องเที่ยวว่าเป็นวัดอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ชาวต่างชาติอยาก มาเที่ยวชมมากที่สุดภายในวัดมีสิ่งที่ น่าสนใจหลายอย่างเช่น หอพระธรรมที่สวยที่สุดในประเทศไทย พระมหาเจดีย์ สิบสองราศีสะท้อนความเชื่อเรื่อง สิบสอง นักษัตรล้าน แบบล้านนาที่สวยงามและสมจริงที่สุด มีตูบน้อยร้อยซาว ที่มีเสาไม้สักทองมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้น แต่ละต้นขนาดใหญ่เท่าสองคนโอบ มีศาลาพักผ่อนที่ยาวที่สุดในเชียงใหม่เรียกว่าศาลาสุด
ภายในอุโบสถ
เจนตา วิหารพระเจ้าทันใจ ใน หนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่วัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกน พระเจ้าทันใจที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามมาก วิหารพระวิพระนิพพานหรือพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนืองดงามด้วย พุทธลักษณ์แบบล้านนา
จะบอกว่า ข้างหลังก็จะเป็น เจดีย์ประจำวันเกิดนะ เจดีย์นักษัตร นี่ครับ บริเวณข้างหลังครับก็จะมีเจดีย์นักษัตร เดี๋ยวเราไปดูครับ เป็นยังไง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
ให้คุณแม่แท้
เนี่ย นกหัสดีลิงละ อ่าเดี๋ยวเราจะวน ขวาไปนะครับ
เล่นอะไรตามสบาย นี่ไง ไปเปิดจริง นะชวดฉลู ไหนชวด นู่นชวด
ยูทูบเบอร์
หรือไม่เปียกนะ
ไหน
หนูอ่ะ
แคท อ่าไม่ใช่
อะไรแคท
<laughs>
หนู
สวยอ่ะ สวยอ่ะ นี่ครับบริเวณ อ่า รอบๆ ก็จะเป็น อ่า เจดีย์นักษัตร อ่า ต่างๆนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศ ท้องฟ้าก็สวยมาก
บริเวณรอบๆ
อ่า ส่วนฝั่งนู้นก็เขาก็กำลังสร้าง กำลังบูรณะ กำลังสร้างใหม่อีกเยอะเลยนะครับ อ่า ใครมีโอกาสก็ โน่นก็จะเป็น <laughs>
เมื่อกี้เราถ่ายตรงนี้ ไม่น้องดูไปนู่น อ๋ออันนั้นเขาซ่อมแซมอยู่นี่หว่าที่ชี้ที่หมอนดูอยากได้ของเก่านะ
ถ่ายไปไม่พูดไม่พูดเลยต้องไปพากอีกเนี่ย
จอพี่จออยู่ตรงไหน
ไปภาคเอาทีหลัง
ชวดฉลู
โอ้เราต้องเดินย้อนแหม
หืม
ขานอยู่นู่นนะประตูนู้น
ทำไมนะ
ก็ขานไงก็นี่เขาไล่ตามปีไง
ปีขาน อ๋อมันลงผ่านมาแล้วนี่หว่า
กาจร ตอนนี้ปีม้าแล้วอ่ะปีแพ้แล้วอ่ะ
อืม
ให้ลูก
วันปีอะไร
อ๋อ
มีขาน
เฮ้ย
มีเสีย
อันนี้โบสถ์ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้ป่ะ
ไม่ใช่
ฉลูขานนู่นไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่
อ้วน ขึ้นมาฝั่งนี้
เราขึ้นบันไดมา
โบสถ์อยู่นู้นไม่ใช่เหรอ
เราเราใช่
นี่น่าจะบอก
ไป
ครับซ้ายมือ ของท่านผู้ชมก็จะเป็นวิหาร ของพระนอน ปางนิพพานนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในครับเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
ว้า
วัดบ้านเด่นสลีศรีเมืองแกลง
ว
เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่ง
พระนอนไม่ใช่
ที่ นักท่องเที่ยว ที่ชอบ สายมู ก็มาชมความสวยงาม จากคลิปนี้ ก็เรามีเวลาน้อย ตาม ใน สถานที่ต่างๆเราก็ดูไม่ทั่วถึง ใครมีเวลาหรือผ่านมาก็อย่าลืมแวะ มาเที่ยวชม
ไปอ่ะเจ็ดวันเท่ากับ
ความงาม
เจ็ดปีของเราอ่ะ
ศิลปะ สมัยล้านนานะครับ สวยงามมากจริงๆครับ เดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชม เดินชมบรรยากาศรอบนอกวัดอีกทีหนึ่งนะครับว่า แต่ละวิหารสร้างด้วย วิจิตรการตามากนะครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็พา เดินดูรอบๆนะครับ บางอันที่ ก็ยังสร้างไม่เสร็จดีก็ จะพาไปเดินดู รอบๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ว่าใครผ่านไปก็อย่าลืมแวะเที่ยววัดเด่นสลีศรีเมืองแกลง หรือวัดบ้านเด่นนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่ สายมูไม่ควรพลาด กับมีศิลปะล้านนาสวยงาม ถ้ามีเวลามากเข้าไปในสถานที่ ชั้นในต่างๆ ก็มีให้ดูสวยงามนะครับ เสร็จจาก เที่ยววัด บ้านเด่นแล้ว เราจะไปต่อ กันที่บ้านจ่าโบ้นะครับ คลิป นี้เราก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับคอยพบกันใหม่บ้านจ่าโบ้นะครับสวัสดีครับสวยมากเลยครับ อ่านี่ครับ โหเต็มกล้องเลย